สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเห็นวิวด้านหลังผมไหมวิวท้องทุ่งนานะครับ ท้องทุ่งนาแบบนี้นะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาแบบนี้นะครับเนื้อที่เท่าไหร่อะไรยังไงเอกสารสิทธิ์เป็นแบบไหนเนื้อหาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟัง ไปดู กันเลยว่ามีเนื้อที่อะไรยังไงกับที่ดินแปลงนี้นะครับไปเลย นี่นะครับเป็นที่ดินวิวท้องทุ่งนาแบบนี้นะครับผม ที่ดินของเรานะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ความกว้างของที่ดินนะครับที่ดินที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ20 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ขอบเขตนะครับก็จะมีปักเสา จะเห็นได้ไหม จะเห็นไหม อาจจะไม่เห็นนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ มาดูได้นะครับ ความลึก ของตัว ที่ดินนะครับอยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับผม ถ้าถมก็ถมประมาณสัก2 เมตรนะครับเมตรครึ่งก็ได้นะฮะ ผมนะฮะอยากจะแนะนำนะครับที่ดินแปลงนี้แปลงสวยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินในฝันนะครับสำหรับแปลงนี้เลยนะฮะอยู่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะฮะที่ดินแปลงนี้นะครับผมอยู่ในทำเลเงียบสงบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะดูวิวทิวทัศน์นะครับแบบนี้ เผื่อท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่ปลูกบ้านนะครับในยามเกษียณหรืออยากจะหาทำเลที่ทำคาเฟ่เล็กๆนะครับพื้นที่ตรงนี้อาจจะเหมาะกับท่านผู้ชมนะฮะวิวท้องทุ่งนาวิวที่เงียบสงบด้านนี้ก็เป็นท้องทุ่งนาด้านหน้าแปลงที่ผมแพนให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยก็เป็นท้องทุ่งนาอันนี้คือทิศตะวันตกนะครับทางทิศนี้ส่วนทิศทางนี้เป็นทิศตะวันไม่ใช่ทิศตะวันทิศเหนือนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นทิศตะวันออกแล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นทิศตะวันทิศใต้ <laughs> เดี๋ยวตะวันอย่างเดียวเลยวะ ที่แปลงนี้นะครับมีเนื้อที่1งานนะครับเสนอขายในราคา 99,000 บาทนะครับผม ที่ดินอยู่ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะห่างจากตัวอำเภอเมืองหนองฉาง นะครับอยู่ที่ประมาณ11 กิโลเมตรโดยประมาณนะไม่ว่าจะเป็น สถานีตำรวจนะครับอำเภอหนองฉางนะครับหรือว่าโรงพยาบาลหนองฉางนะครับอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ห่างจากตัว กรมที่ดินนะครับอำเภอหนองฉาง อยู่ที่ประมาณ7 กิโลเมตรนะครับผม ทางที่ผมถ่ายทางภาพมุมสูงให้ผู้ชมได้ดูนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะเนื่องจากมันไกลนะฮะมันมองไม่เห็นนะฮะมันผมไม่ได้ ขึ้นไปสูงๆนะครับ จากภาพมุมสูงนะอาจจะ มองไม่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้า ผมวัดจากที่ดินนะก็ ไปที่ตัว กรมที่ดินหรือ จะเป็นตัวอำเภอเมืองหนองฉางเนี่ยอยู่โดยประมาณที่ผมบอกไปในข้อมูลนั้นเลยนะครับผม หากสนใจนะสามารถนัดชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรหาผมได้นะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ Line QR Code นะครับผมแอดไลน์กันเข้ามานะสอบถามในเรื่องของเส้นทางที่จะเข้ามาชมที่ดินด้วยตัวเอง หรือว่าอยากจะนัดผมมาเจอแปลงที่แปลงนะครับ แล้วว่า หรือว่าจะนัดโอนกันเลยนะครับผมดูแปลงเสร็จนัดโอนกันเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับผม ในราคาพื้นที่แถวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหรือถ้าเป็น1ไร่ก็อาจจะแพงนะครับผมแพงกว่านี้ ผมก็ขายในราคาที่ผมได้มานะครับ ผมก็บวกกำไรนิดหน่อยนะฮะ ถ้าลดได้ก็อาจจะลดได้นิดหน่อยจริงๆนะครับสำหรับแปลงนี้นะฮะ เนื้อที่1งานนะฮะเหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับผมมีเสาขอบเขตนะครับ ถือว่าชัดเจนนะครับผม ถ้าสนใจก็นัดชมนัดดูกันได้นะครับผมและมาเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะครับ <laughs> ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถจะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะตาม QR code หรือ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0848228137 นะครับผม วิวท้องทุ่งนาแบบนี้นะฮะ บรรยากาศแบบเงียบสงบมากนะฮะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผมก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ ช่วงเย็นๆนะครับผมใครสนใจก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะก็สำหรับแปลงนี้นะฮะก็ร่วมสนุกกันนะครับถ้าขายได้นะครับก็จะมีอยู่2รางวัลรางวัลละ500 บาทนะครับผมก็จะมีทาง Facebook กับ YouTube นะครับผมถ้าใครมีการกดไลค์กด Subscribe และ กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ2แพลตฟอร์มนะฮะแพลตฟอร์มละ1รางวัลนะครับรางวัลละ500 บาทสำหรับแปลงนี้ผมได้มา ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าแปลงนี้ขายได้ก็ร่วมสนุก กัน1รางวัล2แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มละ1รางวัลนะครับรวมกันเป็น2รางวัลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ